เรื่องเพลิงไหม้ที่โรงงานเก็บกากสารเคมีจังหวัดระยองก่อนหน้านี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่พนักงานที่ต้องประสบกับสารเคมีอันตราย และเหยื่อชาวบ้านที่ต้องเผชิญกับควันและความเสี่ยง จากการระเบิดเหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดความหวาดกลัวและความวิตกกังวลในชุมชนท้องถิ่น โดยบางส่วนยังคงตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง จากการลามเพลิงอยู่ตลอดเวลา ทีมงานดับเพลิงต้องเผชิญกับความเสี่ยงและอันตรายอันมากมาย เมื่อเข้าไประงับเพลิงในบริเวณโกดังเก็บสารโซเว่นที่ถูกคาดว่าเป็นแหล่งกำเนิดของเพลิงไหม้แต่ควันที่หนาขึ้น ทำให้บางคนเจ็บป่วย และมีผู้ที่หมดสติจนต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อการรักษาเพิ่มเติม ส่วนเสียงระเบิดที่ต่อเนื่อง ก็เพิ่มความกังวลและความกลัวในชุมชนอีกด้วย การดับเพลิงไม่ได้เป็นเรื่องง่าย เนื่องจากต้องเผชิญกับสารเคมีอันตรายและเสี่ยงอันมากมาย ทำให้ต้องมีการวางแผนและปฏิบัติการอย่างรอบคอบและรวดเร็วเพื่อป้องกันการลามไปยังพื้นที่อื่นๆ ที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชุมชน การเคลื่อนย้ายชาวบ้านเพื่อความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก โดยทีมงานรับผิดชอบจะต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานราชการและชุมชนท้องถิ่นให้ทราบถึงความเสี่ยง และช่วยเหลือในการอพยพเพื่อประโยชน์ของทุกคนในชุมชน โรงงานที่เกิดเหตุนี้จึงต้องปิดกิจการตามคำสั่งศาลและมีการคัดแยกระดับความเสี่ยง เพื่อกำจัดกากสารเคมีอย่างเหมาะสม โดยการระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายต่อชุมชน และสิ่งแวดล้อมความร่วมมือ และการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สถานการณ์นี้มีการจัดการและแก้ไขอย่างเหมาะสมได้ในที่สุด